ไลฟ์ได้ไหม นั่นไง นั่นไง วันที่ 5เขาก็มาไลฟ์แล้วฮะ นะฮะ วันที่ 5เขาก็มาไลฟ์ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับการไลฟ์ของชาลีและกามินในวันนี้ด้วยนะคะ ขอเพลงจินตลา บ้าบอคอหอยพอก ไม่ใช่แม่จินตลาพูนลาภค่ะ อันนี้กาละมังเองค่ะ โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เนาะขอบคุณเสื้อสวยๆนะฮะ เอาลงมากเดี๋ยวจะโดนแบนนะฮะ เอาประมาณนี้ก็แล้วกันคุณแม่ คุณแม่นิสาประมาณนี้เนาะ 1,300คนสวัสดีครับ อย่าลืมเคาะจอเคาะใจกะละมังด้วยนะครับ และกดใจส้มด้วยนะตา สวยมากเลยค่ะวันนี้เจ้าไปหาสุดมาตะไดวะสั้นนะครับ มีผู้อุปการะคุณส่งมาให้ค่ะ เลื่อนมาหามันทุกช่อง เห็นไหม เออ <laughs> หยุดเกตขอเพลงแนะนำตัว เออ แนะนำตัวมันบอนะครับ น้ำแข็งทิพวรรณวันนี้กาละมังเห็นน้ำแข็งทิพวรรณอยู่แบบ เหมือนจะเห็นน้ำแข็งทิพวรรณนะ พูดถึงน้ำแข็งทิพวรรณนะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะ เหมือนจะเห็นน้องน้ำแข็งเนี่ย นักร้องชื่อดังเนี่ย เข้ามาเปย์ของขวัญให้อยู่นะ เข้ามาเปย์ของขวัญอะไรสักอย่างนี่แหละต้อมจำไม่ได้เหมือนแบบปืนฉีดเงินน่ะนะฮะจะเป็นน้ำแข็งทิพวรรณถ้าต้อมจำไม่ผิดนะต้อมดูอยู่ดูไปทำงานไป ขอดูลายสักกระมังหน่อยแน่นะฮะต้องมีอะไรแลกหน่อยฮะถ้าเกิดขอดูลายสักหรือว่ารอยเกลื่อนฮะ <laughs> สวัสดีค่ะใช่ใช่น้ำแข็งทิพวรรณมาเปย์ให้ด้วย ต้องเห็นอยู่น้ำแข็งทิพวรรณนะครับ ไม่ใช่น้ำแข็งหลอดนะฮะน่ารักค่ะวันนี้ขอบคุณมากกับพี่สมโม1,400คนสวัสดีค่ะรถตุ๊กตุ๊กครับอ๋อรถตุ๊กตุ๊กใช่ไหมอ๋อกระมังเห็นอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะฮะไปสักเลยพอแล้วพอแล้วนะฮะที่จริงเป็นคนชอบลายสักนะครับลายสักนี่ชอบมากเพราะมันเป็นศิลปะแต่ว่ากระมังเป็นคนที่แบบไม่ชอบเอาอะไรใส่ตัวกลัวเข็มแล้วก็มันอะไรแบบนี้แต่รอยสักต้องชอบนะเออหวัดดีค่ะพี่ดีเวียหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ หลายคนเมื่อคืนเนี่ยเห็นน้องเบสไลฟ์นะฮะก็ให้ไปติดตามน้องเบสแล้วก็ไปดูน้องเบสได้เลยนะครับตากล้องของชาลีน่ารักนะครับน้องเบสมียาชาเหรอฮะสวัสดีค่ะน้องต้อมน่ารักจังเลยขอบคุณมากครับคุณยายปอนะฮะวันนี้เอาดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มคุยเดี๋ยวกะละมังจะมาอ่านข้อความให้กับทุกคนก็แล้วกันแต่ว่าวันนี้เราขออนุญาตนะครับปรบมือดังๆแล้วก็ฟินไปพร้อมๆกันกับการไลฟ์ชาลีวันนี้ สุดยอดนะฮะสุดติ่งกระดิ่งแมวสุดยอดจริงๆสำหรับวันนี้นะฮะหลังจากที่หายไป 3-4 วันที่ 2 ที่ดูนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เขาไลฟ์กันไปโอ้โหเรียกได้ว่ากลบกระแสดราม่ากลบกระแสทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเมื่อวานนะครับเมื่อวานในช่วงค่ำๆเขาก็ปล่อย teaser ถ้าเกิดเป็นภาพยนตร์ก็เรียกว่าปล่อย teaser ป่ะเรียกว่าปล่อย teaser ดีกว่า ออกมาทีละนิดทีละนิดให้เรารู้สึกว่าชาวด้อม ชาวด้อมอะไรเขาเรียกว่าด้อมเร่ร่อนไหมด้อมเร่ร่อน ออกปล่อย teaser มานิดอย่างเช่น ปล่อยกุญแจลำโพงที่คล้องกันแบบเนี้ย ที่คล้องกันแบบเนี้ย ที่คล้องกันแบบนั้นน่ะปล่อยกุญแจมาแบบนั้นโอ้โหหลายคนเนี่ยน้ำตาตกน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงแทบจะวิ่งของขวัญโปรยของขวัญเหมือนน้องก้าวนะฮะอุ้ยพี่ต้อมพี่ต้อม ก้าวปื้มก้าวปื้มก้าวบูฮูเฮ็ดยังไงเปล่าก็เลยอยากสิขอส่งของขวัญในไอ้ต้อมเนี่ยเด้อนะฮะคุณก้าวก็ปลื้มใจร้องไห้ไปงั้นภูมิใจที่รู้สึกว่าวันเมื่อวานเนี่ยฮะมีการคล้องกุญแจ มีการคล้องกุญแจเรียบร้อยอย่างที่เราทราบว่า อย่างที่เรารู้กันว่าการคล้องกุญแจมันเป็นการบ่งบอกนะฮะมันเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการหมายการเขาเรียกว่าอะไรการสัญญา เป็นการผูกสัญญาหรือเป็นการตกลงปลงใจอะไรบางอย่างระหว่างคู่รักชายหญิงถูกไหมฮะถ้าเมื่อวานถ้าเป็นคู่อื่นถูกไหมอย่างเช่นที่เกาหลีก็จะเป็นนัมซานนะฮะที่นัมซานโซทาวเวอร์ก็จะเป็นการผูกคล้องกุญแจนะฮะผูกคล้องกุญแจผู้หญิงผู้ชายพี่ USA ขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยนะครับก็คือเป็นการคล้องกุญแจคล้องกุญแจคือการที่ผู้ชายนะครับเขียนชื่อผู้ชายผู้หญิงเขียนชื่อผู้หญิงและก็คล้องกุญแจกันที่สะพานตรงนัมซานทาวเวอร์ที่โซทาวเวอร์ใช่ไหมถ้าใครได้ไปนะต้อมก็ไม่เคยได้ไปหรอกค่ะพากระมังไปหน่อยก็อยากจะไปคล้องเหมือนกันค่ะนะฮะ ไม่รู้จะหาเป็นผู้ชายหรือหาเป็นผู้หญิงดีคนที่จะไปคล้องด้วยคืออย่างนี้พอไปคล้องกันผู้หญิงเขียนชื่อผู้หญิงผู้ชายเขียนชื่อผู้ชายพอคล้องกันเสร็จปุ๊บลูกกุญแจทำไงลูกกุญแจทำไงนะฮะลูกกุญแจเขาก็คือ นู่นนะฮะเฟี้ยงไปไกลๆเลยนะครับให้ตกแม่น้ำตกอะไรก็ว่ากันไปให้มันหายไปเลยเพราะอะไรจะได้ไม่มีใครมาพรากเราสองคนไปจากกันได้ แม่นบ่พี่น้องนี่คือความหมายของการคล้องกุญแจนะครับในแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นยุโรปเองประเทศไทยเองที่สร้างลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้และที่สำคัญที่คนรู้จักและมีชื่อเสียงมากๆที่นั่นก็คือนัมซานที่โซทาวเวอร์นั่นเองถูกไหมฮะนี่แหละคือสิ่งที่หลายคนนะฮะคิดไปในทิศทางเดียวกันว่า น้องทั้งคู่เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแตงโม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 ลูกจะโตวันบาทโมแมนหรือเราสามคนเราจะหรือเราหลายคนจะคิดไปเดียวกันว่านะฮะเขาทั้งคู่จะเริ่มนับหนึ่งกันแล้ว แม่นบ่พี่น้องหรือเขาทั้งคู่จะเริ่มนับหนึ่งกันแล้วหลังจากครบ100 วัน100 วันเกาหลีกับ100 วันไทยเนี่ยหลายคนอย่าไปตีความหมายผิดนะ100 วันไทยนี่มันอีกแบบนะฮะถูกไหมฮะ นะครับ100 วันเกาหลีหรือหลายคนอาจจะมองว่า 1,700 คนอยู่ตรงนี้คิดว่ายังไงคิดว่าเมื่อวานเนี่ย มันเป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ระหว่างทั้งคู่หรือเปล่า อุ้ยกะละมังขยี้กะละมังขยี้หนูไม่รู้หนูนอนนะว่าวไปสั้นๆเนาะ กระหูจากน้อยเนี่ยเห็นไหมคะ มันอาจจะเป็นการบ่งบอกอะไรบางอย่างนะส่งซิกนะฮะอีซิกนงซิกแนวมีสัญญาณอะไรบางอย่าง มาบอกพวกเจ้าก็ได้แม่นบอนั่นแหละครับ เอ๊ะหรือว่ามันเป็นการเริ่มต้นของการ ผูกตกลงปรงใจหรือตกลงปรงใจหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาเขียนกันเนี่ย ชัดเจนไหม ครบ100 วันหรือเปล่า ในการเริ่มต้นหนึ่งการ เป็นแฟนกัน นะฮะ แมนบอใช่ไหมคะ หรือเป็นการเริ่มต้นของการเป็นแฟนกัน หลังจากครบ100 วันไว้กะละมังก็โอ้ยขยี้กะละมังก็ปั่นเหลือเกินนะฮะไม่รู้ว่ากะละมังกับพร้อมหลายๆคนก็ติดตามกันมาตลอดใช่ไหมล่ะเราติดตามกันมาตลอดอยู่แล้วอะว่า เมื่อไหร่เขาจะตกลงปรงใจเขาจะหาเวลาอะไรที่หลังจากครบ100 วันมาเนี่ยพี่ยุ้ยขอบคุณค่ะใส่สร้อยใส่สร้อยเนี่ยหลังจากครบ100 วันตกลงปรงใจไหม เมื่อวานเนี่ยมีการคล้องกุญแจปุ๊บ ชาลีก็โพสต์ในส่วนอะไรเป็นการที่ถ่ายโฆษณาของ Samsung S24 Ultra ก็เป็นการเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองของพี่ไม้พี่รมพรน่ะซึ่งมีความหมายบอกว่าเอ๊ะ คือความหมายนี้ก็แปลว่าเป็นแฟนกันแล้วนี่ แล้วกามินก็มาโพสต์คล้องกุญแจถูกไหมฮะนั่นหมายถึงว่าเขาอยู่ประเทศไทยเขาอยู่บ้านอยู่คูบอลไงก็ไม่รู้ว่าจะไปคล้องตัวไหนเขาก็เลยใช้สัญลักษณ์แบบนี้ในการมาคล้องเพื่อบ่งบอกอะไรบางอย่างว่า ซุมูเจ้านะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ กามินกับชาลีเริ่มต้นในการบอกรักกันหรือการคบกันเป็นแฟนแล้วนะคือเริ่มต้นนับหนึ่งแล้วนะ แมนบอ นะฮะถ้าใครมีความเห็นคล้ายๆกับจินตลาภูลาภแห่นะครับกับแม่จินโฮนะครับพอแล้วปรบมือ นะครับ นั่นแหละครับคือมันเป็นอะไรที่มันคล้ายๆกันนะฮะคือต้อมคิดว่าอย่างนั้นเลยและภาพต่อไปมานะกามินเนี่ย กามินก็โพสต์ในรูปต่อไปเป็นภาพเลยนะที่มีแฟนคลับเนี่ย ไปโพสต์รูปชาลีกับกามินซบไหล่ถูกต้องไหมครบซบไหล่อ่ะ พอซบไหล่ปุ๊บเขานั่นแหละหลังจากคล้องกุญแจเสร็จปุ๊บมีภาพถัดมาเป็นภาพชาลีกับกามินโดนซบไหล่ไว้ตายแล้วมันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างเลย ทุกคนทุกท่านนั่นหมายถึงว่า เขาน่า จะ เป็นแฟนกันแล้วหรือยัง นับหนึ่งกันแล้วหรือเปล่า เอ้ยโอ้เป็นไปได้เป็นไปได้ทุกคนอย่าเชื่อกะละมังนะไปคิดกันเอาเองแต่กะละมังเนี่ยกำลังจะมองว่ามันมีอะไรที่มันจะ เกี่ยวเนื่องกันคล้องจองกันหรืออะไรก็ตามแต่ว้ายกะละมังเธออย่าคิดไปไกลได้ไหมว้าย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  อย่า ไม่รู้จะพูดยังไงดจรมากกะละมังเธอนะฮะถึงอย่างไรก็ฟินอยู่ดีถูกต้องนั่นแหละคือวันที่3ที่4หายไปหลายคนบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้คนที่แบบว้าย กามินเปลี่ยนไปชาลีอุ้ยอย่างนี้รับไม่ดงรับไม่ได้แล้วล่ะในส่วนตัวกามินพูดไปต่างๆนานาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ พูดไปเหมือนน้ำท่วมทุ่งอะพูดไปเรื่อยเปื่อยปากคนยาวกว่าปากกานะฮะคือพูดไปเรื่อยเป็นยังไงล่ะสยบทุกดราม่าสยบทุกดราม่านะครับและเขาก็มาส่งความรักกันและเป็นความรักที่หวานชื่นเป็นความรักที่หวานชื่นมากๆวันนี้เขาไลฟ์เป็นยังไงเริ่มต้นมาก็เป็นยังไงทำให้ก็เป็นซะแบบนี้กามินน่ะก็เป็นซะแบบนี้ นะฮะพอมาปุ๊บฉันคิดถึงทุกคนฉันคิดถึงทุกคนทำยังไงทำยังไงกำลังมันก็ใส่ไปเรื่อยนะฉันคิดถึงทุกคนทำยังไงทำยังไงอะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็ไม่รู้ว่าอยากจะมาไลฟ์หรือเกินคิดถึงทุกคนมากๆแต่ที่ไม่มาไลฟ์เขาเกรงอกเกรงใจนะฮะเกรงอกเกรงใจนะฮะ ชาวด้อมชามินทุกท่านเกรงอกเกรงใจชาว MVP ทุกท่านที่มาช่วยสนับสนุนเขามา support เขาในการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าไม่ว่าเขาจะแพ้หรืออะไรก็ตามแต่หลายคนก็ช่วยกันสนับสนุนไม่ว่าเขาจะชนะหลายคนก็ช่วย support ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกราบนะฮะก่อนอื่นนะฮะกามินนะเกิดเขาพูดได้ก็กราบขอบพระคุณเทพทุกท่านนั่นแหละเทพทุกท่านนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะฮะย้ำนะครับเทพทุกท่านทุกองค์ทุกมหาเทพทุก MVP นั่นแหละที่กามินที่อยากจะบอกจากใจของเขานั่นแหละ เขาก็เลยรู้สึกว่าจะเกรงใจไปหน่อยเกรงใจในการที่จะมาเจอพวกเราเกรงใจในการที่จะมาเจอแฟนคลับนะฮะให้รู้สึกว่าเว้นช่วงเว้นระยะไว้บ้างแต่ที่แน่ๆมันเป็นอะไรที่ดีสำหรับ2คนนี้เป็นอะไรที่ดีสำหรับคู่นี้นะฮะได้พักผ่อนด้วยวันที่3ที่4เขาพักผ่อนแบบเต็มๆเลยได้นอนเต็มๆได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเต็มๆไอ้คำว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ใช่บอกว่านอนอยู่ด้วยกันหรืออะไรนะคะหมายถึงว่าได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันในการที่จะพัฒนาไปเป็นแฟนนั่นเองใช่ไหมฮะถ้าใช่ปรบมือ นั่นแหละครับวันนี้เราเห็นตั้งแต่เริ่มไลฟ์บอกรักบอกคิดถึงแฟนคลับเลยแล้วแบบนี้จะไม่ทำให้พวกเราชาวด้อมชามีนหลงรักเขาได้ยังไงถูกไหมฮะและวันๆเนี่ยหลายคนถ้าไม่มาเนี่ยโอ้โห นะข้าวไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้หลับเลยกินอะไรก็ไม่ลงนะฮะบางคนถึงต้องซัดยานอนหลับหลายเม็ดนะครับเพราะว่านอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะครับ คล้ายจะเป็นลมคุณต้อมน่าจะมีตะกร้านะ <laughs> ตะกร้าอะไรคะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะถึกจ้าสวัสดีค่ะกามินอินดี้สวัสดีค่ะพี่แจ๊คเว้นช่วงนิดนึงเดี๋ยวกระมังมาฝอยต่อนะฮะชาลีทำน้ำหนักลดถูกต้อง คืออย่างนี้ทุกคนในช่วง3วันวันที่3วันที่4เนี่ยชาลีเขาออกกำลังกายร่วม20ชั่วโมงเลยนะทำน้ำหนักมาโอ้โหเป็น6กิโลเลยทำได้ยังไงกับความพยายามเขาแบบนี้นะฮะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ใช่ก็คือแบบนี้คืออะไรที่มันคือความตั้งใจเขาเหนื่อยวันนี้ชาลีออกมาในลักษณะที่อิดโรยนะในลักษณะที่อิดโรยแต่ว่า ท่วงท่าหรืออะไรต่างๆเนี่ย ท่วงท่าหรือต่างๆนี่เขายังเป็นแบบลักษณะสุขุมนุ่มลึกสุขุมนุ่มลึกในทรงนี้คืออะไรรู้ไหมฮะคือเข้ามาปุ๊บก็เหมือนแบบ คือเขาคุมช่างอะไรนะผู้รับเหมาอ่ะเขาคุมผู้รับเหมาอยู่พอคุมผู้รับเหมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยแบบว่า อาจจะเก็บทรงนิดนึงหรืออาจจะออกกำลังกายหนักไปหน่อยอะไรประมาณเนี้ยก็คือช่วงเวลา20ชั่วโมงเขาออกกำลังกายหนักมาก หนักจริงๆและเขาบอกว่าจะลงให้อีกประมาณอีกกี่โลอ่ะเกือบ10โลใช่ไหมให้มันครบ10โลเลยหรือเปล่าเห็นเขาพูดอ่ะโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะฮะสวัสดีครับพี่ต้อมสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะวันนี้พี่แน็กดูอ่อนโยนใช่อ่อนโยนมากสวัสดีค่ะพี่กิโก้สวัสดีพี่โอสวัสดีค่ะอุ้ยเลื่อนผ่านมาแทบสะดุ้งเลยพี่ออฟพี่ไกด์สวัสดีค่ะอึ้งมากวันเดียวหายไป6โลอึ้งจริงๆอึ้งจริงๆนะฮะชาลีไลฟ์ไหมคะชาลีตัวชาลีเองไม่ไลฟ์นะคะตัวชาลีเองไม่ไลฟ์เพราะว่าช่องเอาไว้ทำงานนะครับเดี๋ยวมีปัญหาจะกระทบเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับเพราะว่าถ้าพูดอะไรผิดไปทำอะไรผิดไปเนี่ย AI ตรวจสอบปุ๊บบินเลยนะฮะ รถแบบนักมวยใช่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 สร้างเรือนหอรอนะฮะ ไม่น่าใช่นะครับอาจจะเพราะว่าชาลีเนี่ยเขามีพื้นที่บ้านเยอะเขาซื้อพื้นที่แถวที่ดินเนี่ยแถวคูบอนไว้เยอะนะฮะบางทีทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เกี่ยวกับการทำงานนั่นแหละครับบ้านเขาก็ตั้ง27หลังที่ดินก็เรียกได้ว่าโอ้โหไม่รู้กี่ไร่นะฮะประตูรั้วบ้านก็นู่นแหละ2กิโลนะฮะ 2,000 เมตรอุ๊ยทำไมหูโผล่ฮะ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะคะทุกคน วันนี้กระมังก็คิดถึงทุกคนแต่เหนื่อยยังไงก็อยากจะเมาส์อ่ะ น้องจะมาไลฟ์อีกไหมครับไม่แน่ใจครับพี่มิตรพี่บอสสวัสดีค่ะพี่เดชสวัสดีค่ะกามินสวยจังจริงหรือเปล่าครับอุ้ย ใส่หมวกให้กระมังด้วยพี่ยูแฟร์ขอบคุณค่ะมหาเศรษฐีชาลีใช่น้องจะมาไลฟ์อีกไหมอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับพรุ่งนี้ไปรับซังมินไหมพรุ่งนี้ไปค่ะไปรับซังมินนะครับใครที่อยากจะไปเจอซังมินนะ ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงก็แล้วกันนะครับอ่ะคุยเรื่องกามินต่อดีกว่าเดี๋ยวค่อยพูดถึงเรื่องอื่นกันก่อนนะวันนี้หลายคนสังเกตไหมเรื่องไอ้เขาไลฟ์อยู่ในห้องสักพักหนึ่งชาลีเข้ามาปุ๊บก็กรี๊ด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 แบบดีใจเลยชาลีมาชาลีมานะครับผู้บ่าวข่อยมาผู้บ่าวข่อยมานะครับถ้าเกิดแถวบ้านตั้มกับอุ้ยผู้บ่าวผู้บ่าวข่อยมาผู้บ่าวข่อยผู้บ่าวข่อยมาผู้บ่าวข่อยอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับคือการแบบว่าดีใจมากๆที่ชาลีเดินมาเข้าเฟรมหลังจากที่ชาลีคุมผู้รับเหมาอยู่ด้านนอกนะครับในการทำโน่นทำนี่ชาลีเดินเข้ามาปุ๊บพี่ยุทธเอกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเนี่ยฮะพอเดินเข้ามาปุ๊บโอ้โหเขาดีใจแบบเธอเรียกใช้คำว่ากระดิกระดาได้ไหมถ้าเกิดกระมังใช้คำว่ากระดิกระดาก็แล้วนะถ้าเป็นตัวกระมังเองชาลีเดินมาก็กระมังก็จะดีดมากกว่านี้นะว้าย นะฮะแล้วก็จะร้องเพลงแตงโมแตงโมแตงโมนะฮะแล้วก็น้ำตาสาวลินนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับกะละมังก็จะดีใจแบบนี้แหละโอ้โหหายไป2 วันแล้วไม่ได้เจอแฟนคลับปกติเขาจะแบบไลฟ์ทุกวันเจอทุกวันเมาส์ทุกวันอะไรแบบเนี้ยทำอะไรให้ทุกแฟนคลับดูตลอดแบบเนี้ยหายไป2 วันนะฮะแทบจะลงแดงไม่ใช่แค่ลงแดงของกามินคนเดียวนะแฟนคลับก็แทบจะลงแดงทุกคนเชื่อไหมหลายคนบอกว่า ฉันลงแดงฉันต้องกินยานอนหลับฉันทำอะไรไม่ได้เลยกะละมังโอ้ฉันไม่รู้จะไปสิงห้องไหนอยู่กับกะละมังนู่นยันตี 2เลยนะทุกคนอ่ะนะฮะไม่ใช่แค่ตัวด้อมชาลีนเท่านั้นนะชามินเท่านั้นแม้กระทั่งตัวของกามินเองครับตัวของกามินเองอ่ะเขาก็ยังบอกเลยเขาคิดถึง มากๆกอไก่ล้านตัว เขาคิดถึงมากๆนะฮะพี่อาญาสวัสดีค่ะใช่ค่ะถูกไหมฮะพี่มูลไลท์นั่นแหละค่ะคือเขาคิดถึงทุกคนมากๆแต่เขาเกรงใจพอแฟนมาอุ้ยจะบอกว่าแฟนได้ไหมอ่ะแฟนนั่นแหละอ่ะแฟนก็แฟนเนาะเพราะเขาเป็นคนพูดเองถึงบางทีเขาจะไม่ได้เปิดตัวเต็มตัวก็แล้วกันถ้าก็เปิดมาเราก็แกล้งตกใจไปนะพี่โอสวัสดีค่ะ จริงๆครับนอนไม่หลับใช่พี่โลใช่น้องไลฟ์ตะโกนบอกผมด้วยผมจะเปิดไลฟ์พี่ทิ้งไว้โอ้ยนะครับพี่มิตรรักกันจริง คิดถึงน้องมากๆพี่นิชชี่สวัสดีค่ะเห็นมีโพสต์จะไลฟ์แบรนด์ NKK 2 ทุ่มวันนี้สรุปไลฟ์ไหมคะไม่ไลฟ์ค่ะไม่ไลฟ์แปลว่าพี่เพิ่งเข้ามาใช่ไหม อาญาตนิดนึงก็แล้วกันนะสำหรับใครที่แบบอาจจะยังสงสัยรอไลฟ์ช่วงประมาณ2 ทุ่มที่จริงตอนแรกเขาบอกว่า 3-4 เขาจะหยุดใช่ไหมคะแต่ว่ามีเพิ่มเติมเข้ามาอีกในเรื่องของวันหยุดวันลานะครับเรียกได้ว่าวันลาป่วยลาพักก็แล้วกันไม่ใช่ลากิจเรียกว่าลาป่วยพี่นิชชี่ขอบคุณค่ะวันลาป่วยลากิจก็แล้วกัน ก็คือวันที่ 5 ก็คือลาเพิ่มเติมหลังจากที่จะไลฟ์ NKK Skin นะครับในวันที่ 5 เมษายนในเวลา 2 ทุ่มแต่เนื่องด้วยพนักงานหรือทีมงานเขาป่วยนะฮะพอเขาป่วยก็เลยไม่ได้ไลฟ์เลยก็เลยผัดผ่อนไปนู่น NKK ไปอยู่ในวันที่ 17 เมษายนจำกับปากกระมังไว้นะฮะ 17 เมษายนของ NKK Skin NKK Skin นะคะ ใช่ใช่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระมังด้วยนะอย่าลืมกดหัวใจกระมังด้วยนะอุ้ยน่ารักทุกคนนะฮะนั่นแหละครับคือคิวงานของทางชาลีกับกามินนะครับเดี๋ยวต้อมจะบอกไปเรื่อยๆไปทีละ step step นะเดี๋ยวบอกไว้ก่อนแต่วันนี้หลายคนเห็นไหมหลายคนเห็นไหมว่าหลังจากที่คุยอยู่ในนั้นร้องเพลงกับ ชาลีอะเพลงอะที่ต้อมเปิดให้ฟังอะ เดี๋ยวนะเพลง With You อะ ซึ่งในเวอร์ชั่นของชาลีและชาลีบอกว่าเขาให้ทางกามินเรียบเรียงเป็นภาษาเกาหลีด้วยซึ่งน่ารักมากแล้วก็ร้องเพราะมากชาลีมาในลุคสุขุมนุ่มลึกเท่มากเชื่อไหมไม่ว่าลุคไหนของเขาก็หล่อเท่ไม่ใช่มาแบบกระดงกระดี่กระดาดีดม้าดีกระโหลกอะไรแบบนี้วันนี้มาแบบลุคพระเอกเลยหล่อมากและกามินก็ร้องในเวอร์ชั่นของภาษาเกาหลีก็เพราะมากๆก็สอนกันไปสอนกันมามองตากันยิ้มหัวเราะต่อกันซิกันน่ารักมากๆทุกคนปรบมือให้เขาหน่อยได้ไหมเชียร์หน่อย นะฮะอย่าลืมนะวันนี้เดี๋ยวต้อมแจกเสื้อ2ตัวนะวันนี้กะละมังแจกเสื้อ2ตัวนะฮะเดี๋ยว